สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแก้ไขนะครับ คลิปรัฐบาลไทยนะครับ ต้องขออภัย FC นะครับ ก่อนไปพูดคุยกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับ ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่าน มีสภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขเลยครับผม นะครับ ต้องขออภัย FC นะครับผมคลิปที่ลงให้ครั้งแรกนะครับ เลขราชทำผิดนะครับผมเพราะว่า นำเอาสูตรของ วันที่นะครับผมของเดือนที่แล้วนะครับมาเขียนให้นะครับ ทำไปทำมาก็ กระดาษมันเยอะครับจับมาผิดนะครับต้องขออภัยครับผม เดี๋ยวต้องมาแก้ไขใหม่นะครับ ทำคลิปนี้นะครับเอาคลิปนี้นะครับ มันตัวเลขมันเยอะครับผมพอเราคิดแล้วกระดาษหลายแผ่น พอหยิบขึ้นมานะครับผมหยิบขึ้นมาแล้วก็ ไม่ได้ดูวันครับเพราะว่าไม่ได้เขียนวันที่ไว้นะครับแค่เขียนแต่สูตรนะครับและรวมสูตรเข้ามาครับปรากฏว่าเป็นของเดือนที่แล้วครับผม ครับต้องขออภัย FC ด้วยครับผม มาดูเลยครับผมเลขนาคราชนะครับรัฐบาลไทยวันที่16มิถุนายน2567เลขนาคราชวางรูดบนล่างวางรูดบนนะครับแยกบนแยกล่างเหมือนเดิมนะครับวางรูดบน4กับ5ครับผม4กับ5นะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ยังผิดนะครับผม4กับ5นะครับ ตัววินครับผม0186นะครับเมื่อนำมาวินแล้วนะครับเลขราชนะครับ ทำขึ้นมา15คู่นะครับ15คู่ นะครับเพราะว่าจะไม่มีชุดสรุปนะครับใช้ชุดเดียวนะครับ ก็แนะนำให้ FC ท่านนะครับเอาตัวเลขนะครับ เลขรูดนะครับบนล่าง ไปตรวจสอบดูนะครับว่ามันไปตรงหรือไปชนกับอาจารย์สำนักอื่นท่านใดไหมครับ เลขแรกก็คัดสรรเต็มที่ครับผม ผลออกครั้งที่แล้วเข้ารูด3นะครับผมกับเข้าหลักร้อยนะครับผมเข้าคู่โต๊ด35นะครับ เม็ดเดียวให้ไป552 552 525ครับผม ส่วนวาง3ตัวแตกไว้ใกล้เคียงที่สุดก็คือ5 5 535นะครับ535เมื่อนำตัวเลขตัววินนี่ครับบนนะครับ มาวินกันแล้วได้คู่เจาะทั้งหมด15คู่นะครับ ก็มี 45 40 41 48 43 46 16 18 50 51 58 56 06 01 08 แล้วก็86ครับ หลักร้อยเลขรหัสวางไว้3ชุดเหมือนเดิมครับผม3ตัวนะครับ3 4 6เลขรหัสเน้นไปที่4เพราะว่าไม่มีคลิปสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับผมเลขรหัสเน้นไปที่4นะครับ เลขรหัสเน้นไปที่0นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ480นะครับ เน้นทุกตัวนะครับ4 5 0 4 6 0 4 8 0โอเคครับ นะครับบนก็ เน้นไป3คู่นี้นะครับ3ตัวแตก เน้นหลักร้อยที่4ครับ มาดูล่างครับเลขรหัสวางรูด ชุดรูดล่างนะครับผม6กับ7นะครับเน้นไปที่7นะครับ เน้นไปที่7ตัววินครับผม3 4 5 9นะครับ3 4 5 9เมื่อนำมาวินแล้วนะครับผม ก็ได้คู่เจาะดังนี้ครับ6 7 6 3 6 4 65 69 73 74 75 79 70ครับผม เลขหน้าเน้นไปที่รูด7นะครับเลือกมาคือ74 75 79นะครับ ก็เอามาจากตัววินนี้นะครับ มาเน้น7นะครับผมนี่คือส่วนล่าง ส่วนบนนะครับผม ที่5ที่6ที่8นะครับหลักร้อยคือ4ครับผม นะครับ หลักร้อยคือ4เน้นมากที่สุด มาขึ้นบนก่อนนะครับเน้นมากที่สุดคือ450นะครับ450เน้นมากที่สุดนะครับ450เน้นมากที่สุด ครับบนนะครับผม ส่วน ตัวรองครับผม ตัวรองก็04 06 08นะครับตัวรอง4 3ตัวก็460 480เปลี่ยนให้เลยก็ได้นะครับ440ครับ เป็นตัวรองนะครับ ส่วนล่างครับเน้นไปที่7ครับผม74ตัวรองก็คือ7579นะครับ ไม่มีโค้งสุดท้ายครับทำแค่นี้เลยครับ ขอ FC นะครับผมแคปหน้าจอไว้ครับขอให้มีโชคมีชัยกับช่องเลขนาคราช ถ้าฟังคลิปคงไม่งงครับผมแต่เข้ามาแล้วนะครับก็จะลายตานะครับถ้าไม่ฟัง ขอให้โชคดีครับผมทุกท่านรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ